สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสริฐภูเขียวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลิศราตะพานบุญค่ะ
และดิฉันนางสาวลินภารอดบุญมาค่ะ
ครับ วันนี้เราทั้ง สาม คนนะครับ จะมาตรวจร่างกายในระบบประสาทครับ ไปดูกันเลยครับ
มานะคะก็จะเป็นการตรวจระดับความรู้สึกตัวของคนไข้นะคะ หรือ level of consciousness นะคะ ค่ะ ในระดับแรกนะคะก็คือ consciousness ก็คือคนไข้นะคะ รู้สึกตัวดีค่ะ ต่อมานะคะก็คือ confusion ค่ะ คนไข้จะมีอาการสับสนมึนงงนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ ต่อมานะคะก็คือ disorientation นะคะ คนไข้จะมีอาการสับสน ไม่รู้สถานที่เวลาค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ drowsiness นะคะ คนไข้จะตอบสนองก็ต่อเมื่อเราใช้เสียงกระตุ้นค่ะ ระดับต่อมานะคะก็คือ stupor นะคะ คนไข้จะตอบสนองก็ต่อเมื่อเราใช้แรงกระตุ้นค่ะ ถ้าถ้าหยุดกระตุ้นนะคะ คนไข้ก็จะกลับไปหลับเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นระดับโคม่านะคะ ซึ่งระดับโคม่านะคะจะแบ่งออกเป็น สอง ระดับค่ะ ก็คือ semi coma แล้วก็โคม่านะคะ semi coma นะคะ คนไข้จะตอบสนองก็ต่อเมื่อมีอาการเจ็บปวดค่ะ ซึ่งจะแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็การขยับตัวค่ะ ค่ะโคม่านะคะ ก็คือคนไข้จะไม่ตอบสนองเลยค่ะ ก็จะเป็นการสาธิตการตรวจคนไข้นะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
นลิศรา
ค่ะ คนไข้รายนี้นะคะ อยู่ในระดับ consciousness นะคะ ก็คือรู้สึกตัวดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการตรวจ motor power นะคะ หรือว่ากำลังของแขนขาของคนไข้นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น หก M นะคะ M ที่หนึ่งนะคะ คนไข้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ M ที่สอง คนไข้นะคะ จะมีการเหยียดแขนขาที่ผิดปกติ M สาม คนไข้จะงอแขนเข้าหาลำตัวนะคะ แล้วก็ขาก็จะเหยียดงอค่ะ M ที่สี่นะคะ คนไข้จะชักแขนขาหนีเมื่อทำให้เจ็บนะคะ M ห้า คนไข้จะ ไม่ทำตามคำสั่งค่ะ แต่รู้ตำแหน่งที่เจ็บค่ะ M ที่หกนะคะ คนไข้จะเคลื่อนไหวได้ตามปกติค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็น หก เกรดนะคะ จากตั้งแต่เกรดศูนย์ถึงเกรดห้านะคะ เกรดศูนย์นะคะ คนไข้จะไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ เกรดหนึ่งนะคะ คนไข้นะคะ สามารถกระดิกนิ้วได้ค่ะ เกรดสองนะคะ ก็คือคนไข้สามารถขยับตามแนวราบได้ค่ะ เกรดสามคนไข้สามารถยกแขนขาได้ แต่ไม่สามารถต้านแรงได้ค่ะ เกรดสี่นะคะ คนไข้นะคะ สามารถยกแขนขาได้ แล้วก็ต้านแรงได้เล็กน้อยค่ะ เกรดห้านะคะ คนไข้สามารถต้านแรงได้ตามปกติค่ะ ค่ะ ในการตรวจ motor power นะคะ จะต้องตรวจทั้งแขนและขาทั้งสองข้างนะคะ ก็ค่ะต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการตรวจ motor power นะคะ คนไข้สามารถยกแขนได้ไหมคะ ยกแขนให้ดูหน่อย โอเค ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะ ทดสอบการต้านแรงของคนไข้นะคะ โดยการงัดข้อกับคนไข้ คนไข้คะงัดข้อกันค่ะ ค่ะ ในคนไข้รายนี้นะคะ สามารถต้านแรงได้ สามารถขยับเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็อยู่ในระดับปกติค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการประเมินสัญญาณทางระบบประสาทนะคะ เราจะใช้ Glasgow Coma Scale นะคะ จะมีการลืมตานะคะ Eye Opening การตอบสนองต่อคำพูดนะคะ Verbal Response การตอบสนองการเคลื่อนไหวของแขนขานะคะ Motor Response ค่ะ ค่ะ การลืมตานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ คะแนนนะคะ อี หนึ่ง คือไม่ลืมตา อี สอง คือลืมตาเมื่อเจ็บ อี สาม คือลืมตาเมื่อเรียก แล้วก็ อี สี่ นะคะ ลืมลืมตาได้เองปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น verbal verbal response นะคะ คือการตอบสนองต่อคำพูดค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ระดับ ห้า คะแนนนะคะ วี หนึ่ง คือ ไม่ส่งเสียง วี สอง คือส่งเสียงไม่เป็นไม่เป็นคำพูดนะคะ วี สาม คือส่งเสียงเป็นคำคำ วี สี่ คือส่งเสียงเป็นประโยคแต่สับสนนะคะ แล้วก็ วี ห้า นะคะ ส่งเสียงได้ปกติค่ะ ค่ะ เราจะประเมินโดยการสอบถามผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยมีเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ยี่สิบค่ะ
เดือนอะไรคะ
กุมภาพันธ์
ปีไหนคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการประเมินการเคลื่อนไหวของแขนขานะคะ Motor Response นะคะ จะมีทั้งหมด หก คะแนนนะคะ คือ เอ็ม หนึ่ง แขนขาเหยียดงอผิดปกติ เออไม่เคลื่อนไหวนะคะ เอ็ม สอง คือแขนขาเหยียดงอผิดปกติ เอ็ม สาม คือแขนเหยียดงอผิดปกติ ขาทั้งสองข้างนะคะ เหยียดงอผิดปกติค่ะ เอ็ม สี่ นะคะ คือ เมื่อทำให้ผู้ป่วยเจ็บนะคะ ผู้ป่วยจะชักแขนขาหนี เอ็ม ห้า คือผู้ป่วยไม่ตอบสนองนะคะ แต่ทราบตำแหน่งที่เจ็บค่ะ เอ็ม หก คือผู้ป่วย เออเคลื่อนไหวแขนขาได้ปกติค่ะ ค่ะสำหรับผู้ป่วยนะคะ อยู่ในระดับ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก นะคะ แบ่งระดับความรุนแรงเป็น mild นะคะ สิบสามถึงสิบห้า คะแนน moderate เก้าถึงสิบสอง คะแนนนะคะ และก็ severe นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด คะแนนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการประเมิน pupil นะคะ การประเมินปฏิกิริยาต่อแสงนะคะ นี่นะคะ ค่ะ การประเมินเอ่อ pupil นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ระดับนะคะ ก็คือมี reaction to light มีการมีปฏิกิริยาต่อแสงนะคะ slow reaction to light มีปฏิกิริยาต่อแสงช้านะคะ และก็ non reaction to light นะคะ ผู้ป่วย ไม่มีปฏิกิริยาปฏิกิริยาต่อแสงค่ะสำหรับผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยมี reaction to light นะคะ
ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการตรวจเส้นประสาททั้ง สิบสอง คู่นะครับ คู่แรกนะครับจะเป็น olfactory nerve นะครับ เส้นประสาทคู่แรกนะครับ เกี่ยวกับการดมกลิ่นนะครับ เราจะทดสอบโดยให้ผู้ป่วยนะครับ หลับตานะครับ ได้กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่นค่ะ
กลิ่นอะไรครับ
แป้งค่ะ
โอเคครับ ถูกต้องครับ ลืมตาครับ เส้นประสาทคู่ที่สองนะครับ เป็นเส้นประสาท optic nerve นะครับ เส้นประสาทคู่นี้นะครับ จะเกี่ยวกับการดูนะครับ เราจะทดสอบนะครับ โดยการชูนิ้วนะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะครับ ดูว่านะครับ มีกี่นิ้วนะครับผม โดยปิดตาทีละข้างนะครับ กี่นิ้วครับ
สองนิ้วค่ะ
กี่นิ้วครับ
สี่นิ้วค่ะ
โอเคครับผม แล้วเราต่อมานะครับ แล้วเราก็จะมาดู pupil นะครับ ครับ pupil ของผู้ป่วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อยู่ที่ สามมิลลิเมตรนะครับผม ต่อมาคู่ที่สี่นะครับ trochlear nerve ครับ เส้นประสาทคู่นี้นะครับ สั่งการไปยังกล้ามเนื้อลูกตานะครับ ทดสอบโดยให้ผู้ป่วยนะครับกรอกตาขึ้นแล้วก็ลงนะครับผม ขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างครับ โอเคครับ ต่อมาคู่ที่ห้านะครับ trigeminal nerve นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสามแขนงนะครับ คือทำหน้าที่รับความรู้สึกจากใบหน้าลิ้นฟันนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ผู้ป่วยนะครับ หลับตานะครับผม เราสัมผัสตรงไหนครับ
หน้าผากค่ะ แก้มค่ะ แก้มค่ะ
โอเคครับ ต่อมาคู่ที่ หก นะครับ Abducens nerve นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการชำเลืองลูกตาเหมือนกันครับ คู่ที่ เจ็ด นะครับจะเป็น facial nerve นะครับ ควบคุมเกี่ยวกับใบหน้านะครับ เราจะทดสอบนะครับ โดยเอามือสัมผัสกับคนไข้นะครับ แล้วก็ให้คนไข้นะครับ ลองเคี้ยวนะครับ โอเคครับผม ต่อไปคู่ที่ แปด นะครับ auditory nerve นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง แขนงเหมือนกันนะครับแขนงที่หนึ่งนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินครับ แล้วก็แขนงที่สองนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวนั่นเองครับ เราจะพูดเบาๆนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตคนไข้นะครับ ว่าคนไข้เนี่ยจะได้ยินเราไหมนะครับ แล้วก็ให้คนไข้นะครับเปล่งเสียงออกมานะครับ ว่าผมพูดอะไร ภูเขา
ภูเขา
โอเคครับผม แสดงว่าเส้นที่ แปด คนไข้ไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาเส้นที่ เก้า นะครับ glossopharyngeal nerve นะครับ เป็นเส้นประสาทเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับการกลืนนะครับ เส้นที่ สิบ นะครับ vagus nerve นะครับทำหน้าที่ความรู้สึกช่วงลำคอกล่องเสียงช่องอกเกี่ยวกับการกลืนเหมือนกันครับ คู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ accessory นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการเอียงคอแล้วก็ยกไหล่ครับ คนไข้ลองยกไหล่ขึ้นครับ แล้วก็เอียงคอไปทางโอเค แล้วก็มาด้านนี้ครับ โอเคครับ ต่อมาคู่ที่ สิบสอง หรือว่าคู่สุดท้ายนะครับ hyoglossus นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมลิ้นนะครับไหนคนไข้ลองแลบลิ้นออกมาครับ แล้วก็กระดกขึ้นลง โอเคครับผมแล้วถือว่าผู้ป่วยนะครับ ไม่มีความผิดปกติของระบบประสาททั้ง สิบสอง คู่ครับ